สวัสดีครับ ผมนายณัชพลเพ็ญพันธ์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ลุงสมชายโพคงนะครับ เรื่องน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพนะครับ แล้วในขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านของลุงสมชายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์ลุงกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับลุงแล้วนะครับต้องสวัสดีลุงชายก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงครับผมขอทราบความเป็นมาของน้ำหมักก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงต้องมาทำน้ำหมักตัวนี้ ครับ
คือใน การเกษตรปัจจุบันเนี่ย ส่วนมากคนจะใช้ สารเคมี
ครับผม
ส่วนมากจะทำจากสารเคมี ก็เราพยายาม ให้พูดง่ายว่ารักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อม ก็เลยมา ใช้ น้ำหมักชีวภาพ เพราะว่าลุงกับครอบครัวเนี่ย ก็ ปลูกผักรับประทานในครัวเรือน
ครับผม
ประมาณนี้ก็เลย
ที่
ต้อง
เห็นตามด้านหลังเลยใช่ไหมครับ
ที่เห็นอยู่ ก็ใช้น้ำหมัก ชีวภาพก็ทำมาหลายอย่าง นะครับทำมาหลายชนิดทำได้เกือบทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักฮอร์โมนอะไรต่างๆฮอร์โมนไข่ หรือว่าจะเป็นพวก อะไร EM อะไรเงี้ยทำได้
ครับผม
แต่ว่าเรามา คิดว่าน้ำหมักที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ใช้อยู่ในสวนในไร่ในครัวเรือนเนี่ย
ครับ
ที่ทำอยู่ก็มีแค่หนึ่งอย่างก็คือ น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับซึ่งก็ อยู่หน้าบ้านเลย แล้วก็เราก็ใช้ในครัวเรือนแล้วก็มีการถ่ายทอดให้กับคนในหมู่บ้าน เพื่อนำไปทำกันซึ่งวิธีการทำก็ง่ายไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
นะครับนี่คือความ ตั้งใจนะครับที่จะทำน้ำหมักชีวภาพเข้าใจในครัวเรือน
ลุงชายครับผม พอ แบบผมอยากรู้ว่าน้ำหมักของลุงชายเนี่ยมีจุดเด่นอะไรมั่งครับ
ก็มันดีทุกอย่างนะน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้โลกเราดูสวยงาม
ครับผม
ไม่มีสารพิษในพืชผักสวนครัว
อืม
นะครับแล้ว ก็น้ำหมักที่ทำอยู่ก็เป็นน้ำหมักที่มีส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆในครัวเรือนของเราเช่นไข่ไก่กะปิน้ำปลาผงชูรสเนี่ยที่
อืม
เป็นส่วนประกอบในการหมัก
ครับผม
นะครับ ก็หาไม่ยากนะครับสำหรับในครัวเรือน
ครับ ผม อยากจะเห็นวิธีการทำได้ไหมครับผมลุง
ได้ถ้าเกิดจะทำก็ทำให้ดูได้ไม่ยุ่งยากอะไรแล้วก็เราก็มี
อ๋อ ครับผม
อยู่ด้านหน้าด้วยเป็น สมัครไว้โดยใช้วิธีการตากแดด
ครับผม
ซึ่งมันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของน้ำหมักดีขึ้นนะครับ
ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
เนี่ย มันก็อยู่
ครับครับลุง
ผมง่ายๆเนาะก็ใส่ไปพอประมาณนะสัก แต่ตีเป็นถ้วยประมาณสักครึ่งถ้วย
อ๋อ
แต่เราก็เอาอย่างเงี้ย มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ไงชอบกินอะไรที่มันเน่า
อืม
ๆประมาณนี้นะครับ
ประมาณสัก
แต่แล้วเพื่อไม่เกิดความฝืดความหนืดก็ใส่น้ำเข้าไป
ครึ่ง สักหนึ่งแก้วใช่ไหมครับ
มาจากหนึ่งแก้ว ก็ปิดฝา
ปั่นเลยใช่ไหมครับลุง ปั่นเนาะ เราใช้เวลาในการปั่นนานไหมครับ
ก็ให้มันละเอียดอ่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้แหละ
อืม
ก็ละเอียดละ
ปั่นให้ละเอียดนะครับ
แต่ถ้าคนไม่มีโมลิเน็กก็ใช้ อะไร ใช้ชามใหญ่ๆแล้วก็มาตีไข่
อ๋อ
รวมก็ได้แต่เรามีเนี่ยก็
จะไวกว่า
ไวกว่า สะดวกกว่าอันนี้น้ำหมักนะครับน้ำหมักที่ใส่ไปแล้ว น้ำหมัก คือหัวเชื้อพูดง่ายๆหัวเชื้อตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย หัวเชื้อตัวเนี้ย
ครับ
มาใส่ไปแล้ว2 ขวด
ครับ
ใช้อัตราส่วนผมจะใช้อันเนี้ยต่อน้ำเนี่ย20 ลิตรนะ
ครับผม
นี่ถัง20 ลิตร ใช้น้ำหมักเนี่ย2 ขวด แล้วก็เอานี้ผสมเข้าไป
อ๋อ
ผสมเสร็จปุ๊บ เราเอาน้ำเปล่าเนี่ยใส่ไปในถัง
อืม
น้ำเปล่าผมจะใช้ในโอ่งน้ำเปล่าเนี่ยต้องตากแดดนะต้องตากแดดไว้ประมาณสัก7 วันหรือ10 วันก็แล้วแต่ตากไว้นานสุดละเพื่อฆ่าเชื้อไอ้พวกไว้พวกอะไรอะ
เพราะอะไรครับลุง
พวก
ตะกอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
พวกนั้นอะ ในน้ำอะนะ
อืม
เราก็เอาเนี้ยไปใส่ ให้เกือบเต็มตามมาก็ได้มาดูที่
ตามไปดูลุงกัน
ไป หมักไว้เพื่อฆ่าพวกด่างพวกอะไรเนี่ยในน้ำมันจะมี
อ๋อ
น้ำเนี่ยผมจะใส่โอ่งไว้เลยหน้าบ้านเนี่ยแหละ
ครับผม
น้ำนี่ประมาณสักเป็นเดือนแล้วล่ะ แต่น้ำนี่ก็มีความสำคัญนะบางที พอน้ำหลักแหล่งธรรมชาติก็มีนะอย่างน้ำแม่น้ำเงี้ย
ครับ
น้ำ ในแปลงเกษตร
ปลาปลา อ๋อ
ในกลางทุ่งกลางนา น้ำฝนเนี่ยบางทีเราเอามาใช้เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ผลนะ
อืม
เพราะว่าบางทีมันทำให้เน่าทำให้เสียไปเลย แต่ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมว่าน้ำประปาในหมู่บ้าน มันใช้ได้ก็เลยใช้มาตลอดเลย
อืม
พอประปาในหมู่บ้านเนี่ย เขาไม่ได้ ใส่คลอรีน
อ๋อ
ไม่ค่อยได้
ถ้าเป็นน้ำพวกแบบตามแม่น้ำอะไรอย่างนี้เราคือเราต้องเอามาตากแดดใช่ไหม
ต้องตากยังไงต้องตากแดดหมดอะประมาณ5 วัน 7 วันเพื่อฆ่าเชื้อฆ่าด่างฆ่าอะไรที่มันอยู่ในนี้กรดอะไรพวกนี้
อืม เชื่อ อ๋อครับผม
ในน้ำมันเป็นน้ำที่บริสุทธิ์
แล้ว พอตักใส่เสร็จนี่
เสร็จแล้วก็มาเราก็พร้อมที่จะกรอกขวดแล้วเราไปดูกรอกขวดสัก
ใส่
คือผมจะทำ ตอนที่เอาพวกนี้ไปใช้ เนี่ยผมจะหมักไว้ถ้าเกิดมันเห็นไหมอันนี้เพิ่งทำมา2
อ๋อ
วันนี้
ครับ
ก็เอาไปใช้พอใช้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเอาขึ้นบนนี้เห็นไหมข้างบนเนี่ยมันพร้อมใช้แล้วพอตากแดดไว้
อ๋อ
มันจะเป็นสีแดง
อ๋อครับผม
เห็นไหมจะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นแดงหมดเลยนะแดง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 หมดเลยแรงว่าพร้อมใช้งานเลยฉะนั้นผมจะมีใช้ตลอดทุกอาทิตย์อาทิตย์ผมจะไปใช้ที4 ขวดคราวที่แล้วผมก็ไปใช้4 ขวดเมื่อวันก่อนเนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บผมก็จะเริ่มทำตามเห็นไหมทำ
อืม ครับ
เหมือนให้มันหมุนเวียนไปเรื่อย
คือให้มันเป็นหมุนไปเรื่อยๆครับลุง
มันจะหยุด มันจะหยุดนิ่งไม่ได้เพราะว่าเราทำแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันทำไปตลอด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อเนี่ยหัวเชื้อมันจะว่ายถัง
อันนี้ลดรายจ่ายค่าปุ๋ยไปเยอะเลยครับ
โอ้โหเยอะแยะเลยไม่ต้องไปใช้พวกสารเคมีอะไรเลย
โอ้โห
เนี่ย
ถือว่าเป็นวัตถุที่ใช้ได้
ที่พ่นอยู่เนี่ยก็คือใช้ที่พวกนี้ทั้งนั้นเลย
อืม
15 วันครั้ง7 วันครั้งแล้วแต่เรา
ถ้าบางเจ้านี่ก็ปลูกทีก็ค่าปุ๋ยก็เยอะนะ
แต่รถนี่มันต้องมีปริมาณที่เหมาะสมนะ อย่างเช่นต้นไม้ธรรมดาเนี่ย
ครับ
น้ำ20 ลิตรเนี่ย
ครับ
ต่อ อันนี้1 แก้ว1 แก้วเหล้าเห็นไหม1 แก้ว
ครับแก้ว
แก้วขาวอะ
แก้วขาว
ถ้าเทียบเป็นซีซีเขาเรียก200 ซีซีใช่ไหมประมาณ 200 แต่เราก็เอาครึ่งขวดเนี่ยประมาณครึ่งขวดเนี่ย
ๆอ๋อต่อ ต่อหนึ่งต้นใช่ไหมครับ ครับ
ครึ่งขวดต่อน้ำ20 ลิตร แต่ลดมากกลายเป็นยาฆ่าหญ้าเลยนะตายเลยนะ
อ๋อ
ตายใบเหลืองไปเลย
คือต้องให้พอประมาณใช่ไหมครับ
พอประมาณ
อ่า
แล้วลดที7 วันหน
อย่าให้ลุงกรอกใส่ขวด
ต่อไปขั้นตอนทำนะผมจะมีไม้อยู่อันคอยคน
ครับผม
นี่คอยคน
คนเพื่ออะไรครับลุงให้มันเข้ากันใช่ไหม
ก็ให้ไข่ที่มันตกตะกอนอยู่ข้างล่างขึ้นมามั่งเพราะที่ไข่ก็เห็นไหม
อ๋อ ครับ
แต่ความจริงผมจะมีที่กรองอย่างอันนี้กรองก็ได้
เรียลไทม์
กรองก็เอาขวดขึ้นมาขวดเนี่ยผมก็จะตากแดดไว้
เพื่อค่า
เคยใส่น้ำหมักมาแล้วนะมาไม่รู้กี่คนกี่คนแล้วเนี่ยก็ตากแดดไว้เพื่อฆ่าเชื้อมัน
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ตัดห่อกระดาษ ไม่ต้องไปเสียดายถนนมันหกก็ไม่เป็นไร
เป็นน้ำหมักที่ให้ประโยชน์เยอะแต่ราคาสบายกระเป๋า
โอ้โหสบายกระเป๋าเลยลูกเท่าไหร่ใครลูกเท่าไหร่4 บาท
ใช่ครับ
12 บาทกะปิกระปุกละ15ใช้ครึ่งเดียว
ไม่ถึงร้อยเลยครับลุง
ผงชูรส10 บาท แค่นั้นเอง ถ้าได้ผลดีจริงๆด้วยแต่ต้องเข้าใจอันนี้ไม่ใช่สารไล่แมลงนะ
อืม
ถ้าไล่แมลงต้องมีอีกสูตรนึงใช่ไหมมันมีอะไรบ้างอะ
ใช่ ไม่ทราบ
มีเคยทำ อะไรล่ะ สะเดา ใช่ไหม
ครับ
เหล้าขาว
ครับผม
อะไรพวกนี้
อ๋อ
แต่เคยทำครั้งนึงแต่มันที่สวนพอดีจังหวะมันไม่มีแมลงเนี่ยได้แล้วใส่ขวดเสร็จก็
อืม
เอาฝาปิด มันจะได้ประมาณ15 ขวด
ต่อหนึ่งต่อ 20 ลิตรใช่ไหมครับลุง
ต่อหนึ่งถังเนี่ย 15 ขวดเนี่ยเพิ่งทำไปเมื่อวานเนี่ย15 ขวดเนี่ยเห็นไหมมันยังแดงผิดกันเลยเนี่ยนี่แดงเลยเห็นไหม
อืม ครับ
ไปมันด้วยกันแล้วเนี่ยจังหวะเขาแดงขึ้นมาพอดีเลย
อ๋อมันค่อยๆแดงใช่ไหมครับลุงเหมือน
ค่อยๆแดงขึ้นเนี่ยแดงขึ้นแดงอันนี้ทำเมื่อสัปดาห์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแดงแล้ว
อืมเหมือนจุลินทรีย์มันโตใช่ไหม
มันโตแล้ว
แต่ว่าก็ใช้ได้แหละ
ใช่แล้วใช้ได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังเรียกอะไรยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เต็มร้อยแล้วก็ปิดขวดไป
ยังไม่เต็มร้อย
แล้วก็ทุกวันถ้าว่างเรามาเขย่า
เขย่าเพื่ออะไรครับลุง
ให้เศษของ มันอยู่ข้างในให้จุลินทรีย์มันวิ่งอ่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเช้ามาเรามาเขย่า
อ๋อ
เห็นมันจะมีใช่ไหมจะมีกากให้อยู่ไหมเขย่า
ครับ
สักสองหนแล้วก็วางไว้แล้วก็คาย
เพื่ออะไรครับให้อากาศครับ
แก๊สมันมีแก๊สอยู่ในไง
อ๋อมีแก๊สด้วยเหรอ
ถ้าเราไม่คายปุ๊บมันก็จะบวม มันก็อาจจะระเบิดได้ใช่ไหมก็ต้องคายมัน
อ๋อ ครับผม
ทั้งหมดอะอันนี้ผมจะเอาไว้กวนพอมันยกแล้วมันหนักผมก็กวนอย่างเงี้ยจะกวนให้มัน อะไร ไอสารมันก็อะไรขึ้นมา
แล้วถ้าสมมติขวดเราไม่พอนี่เราสามารถทิ้งไว้ได้ใช่ไหมครับลุง
อย่างนี้ก็ได้หมักอย่างนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่ขวดก็ได้แต่มันต้องใสไงมันต้องมีแสงแดดเข้าถ้าไม่มีแดดมันก็ไม่เป็น
อ๋อไม่จำเป็นต้องใส่ขวด ครับ อ๋อคือใส่ในวัตถุดิบเอยวัสดุที่ใสที่โปร่งแสง
ใส แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเอาไปใส่ได้ถังธรรมดาทึบแสงก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวแล้วนะ
อ๋อ ครับถ้าแดงแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง ถ้าแดงแล้วไม่เป็นไร ถ้าแดงแล้วไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าไว้นานๆแล้วถ้าเกิดเขาเจือจางแล้วก็ทำสารอย่างอาหารอย่างเมื่อกี้
ครับใส่ลงไปอ๋อ
เติมเข้าไป นั่นใหม่
ก็คือถ้าสมมติมันหายแดงหรือว่ามันใสเริ่ม
สัก 3-4 เดือนมันเริ่มใสแล้วแล้วก็อาหารใส่เข้าไปโคนใหม่เขาก็เป็นอีก
ครับ อ๋อ ครับผม
เนี่ยทำเนี้ยไปประมาณ20 ขวด ใช่ไหม
วันนี้ผมก็ขอขอบคุณลุงชายมากนะครับ
ครับ
ที่มาให้ความรู้กับพวกผมนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
อ่า